สวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับทุกๆคนเข้าสู่ช่อง Today Variety มาพบกับแอดมินตั้มชวนคุยเช่นเคยนะครับเรามาดูประเด็นร้อนๆในช่วงเย็นนี้นะครับนั่นก็คือว่าถ้าเพื่อนๆจำได้นะครับภาพนี้นี่พาไปดูก่อนภาพนี้นะครับเป็นภาพที่หลายคนน่าจะตั้งข้อสงสัยอยู่ว่ามันมีความเป็นไปเป็นมาอย่างไรก่อนหน้านี้มันเคยมีคลิปนะครับคนที่อยู่ที่ประเทศจีนเป็นคนไทยเราเนี่ยแหละนะครับได้ถ่ายภาพ นะครับเป็นวิดีโอเนี่ยมา ขึ้นบนโลกโซเชียลแล้วก็ทำให้หลายคนเนี่ยสงสัยว่าไอ้ข้าวที่เขียนว่าข้าวหอมมะลิกัมพูชานะครับเป็นภาษาไทยแล้วก็มีธงชาติไทยคาดอยู่เนี่ยสรุปแล้วมันเป็นข้าวของกัมพูชาหรือของไทยกันแน่วันนี้นะครับได้ไขข้อสงสัยทั้งหมดนี้เป็นที่เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเรากลับมาดูรายละเอียดกันนะครับว่ามันคืออะไรกันแน่ครับ เอาละครับเพื่อนๆเรากลับมาดูเรื่องนี้กันนะครับตามข่าวของกัมพูชานะเขาได้มีการลงข่าวเรื่องนี้เอาไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วน่าจะมีการสืบสวนสอบสวนอะไรเป็นที่เรียบร้อยแล้วเพื่อให้ได้ความกระจ่างนะปรากฏว่านะครับทางเขมรเองได้มีการชี้แจงออกมาแล้วว่าข้าวถุงนี้นะครับสัญลักษณ์นี้ ซิมโบลนี้โลโก้นี้เนี่ยไม่ได้เป็นของเขมรเลยเขมรไม่ได้มีการออกนะครับสินค้าในลักษณะนี้ไปที่ประเทศจีนอ้าวทีนี้ทำให้เกิดข้อสงสัยมากๆนะครับเพราะว่าในซองของข้าวสารชนิดนี้เนี่ย1มีภาษาจีน2มีภาษาไทยแต่เป็นภาษาไทยที่เขียนว่าเป็นข้าวหอมมะลิจากกัมพูชาแล้วก็มีรายละเอียดคือจริงๆเนี่ยถ้าเพื่อนๆจะเห็นนะครับตรงนี้จะเป็นรอยจางๆนะครับเดี๋ยวผมจะเอาภาพให้เพื่อนๆได้รับชมกันจะได้ทราบนะครับนี่ผมได้แคปภาพนี้มาแล้วเรียบร้อยนะครับเพื่อนๆเนี่ยครับตรงนี้รอยจางๆตรงนี้นะครับผมมีความรู้สึกว่าน่าจะเป็นภาษาไทยด้วยซ้ำไปซึ่งมันเห็นได้ไม่ชัดเจนนะ อันนี้ขออภัยด้วยก็แล้วกันแต่มีความรู้สึกนะครับมันเหมือนจะเป็นภาษาไทยแต่ว่าเป็นตัวอักษรที่เป็นตัวอักษรทั่วไปเหมือนที่เขียนว่าข้าวหอมมะลิกัมพูชานี่แหละนะอันนี้ผ่านไปก่อนนะเพราะว่าเรายังไม่แน่ใจเรื่องนั้นนะครับแต่ปรากฏว่าชาวเขมรนะครับก็คือกรมการค้าของเขมรเนี่ยได้มีการออกมาสรุปแล้วนะครับว่าข้าวถุงนี้เนี่ยไม่ใช่ของเขาไม่ใช่ผลิตภัณฑ์ของเขานะครับซึ่งเนื้อข่าวผมพยายามไปอ่านในส่วนของคำแปลที่มาจากข่าวของเขมรปรากฏว่าผมอ่านไม่รู้เรื่องเลยนะครับเพราะว่ามันแปลไม่ได้ไม่รู้ว่าเว็บไซต์เนี่ยมันใช้อะไรในการเขียนข่าวมันทำให้ ตัวแปลนะครับมันแปลไม่ได้นะแต่ก็มาเจอข่าวที่มีอยู่ในนี้นะครับก็คือ World Forum ข่าวต่างประเทศของไทยเรานี่แหละได้ไปเอาหนังสือนะครับที่แจ้งอย่างเป็นทางการของทางกระทรวงพาณิชย์นะครับของเขมรเนี่ยมาแปลแล้วก็เล่าสู่กันฟังซึ่งในข่าว World Forum เนี่ยเขาได้ลงเอาไว้ว่านะครับสื่อของชาวกัมพูชานะครับได้ลงข่าวแถลงการจากสมาพันธ์ข้าวของกัมพูชาเมื่อวันที่ 29 นะครับก็คือวันที่ผมทำคลิปอยู่ณเวลานี้นี่แหละเนื่องจากมีภาพนะครับข้างถุงติดธงชาติไทยขายในตลาดออนไลน์ประเทศจีนนะครับทั้งออนไลน์ทั้งออฟไลน์เลยนะครับในศูนย์การค้าในมินิมาร์ทอะไรอย่างเงี้ยของจีนก็มีขายข้าวสารถุงแบบนี้อยู่นะครับทางสมาพันธ์ข้าวของกัมพูชาเนี่ยได้ขอเรียนประชาชนทุกท่านให้ได้ทราบว่าเมื่อไม่นานมานี้นะครับได้มีการเผยแพร่ข้อมูลที่เกี่ยวข้องกับข้าวจากกัมพูชาที่ถูกวางจำหน่ายในรูปแบบของถุงขนาด 5 กิโลกรัมบนตลาดออนไลน์ในประเทศจีนโดยบรรจุภัณฑ์ดังกล่าวมีการเขียนข้อความเป็นภาษาไทยแล้วก็พิมพ์สัญลักษณ์ที่คล้ายคลึงกับธงชาติไทยลงไปบนถุงนะครับพร้อมระบุแหล่งที่มาว่าเป็นข้าวที่มาจากประเทศกัมพูชา หลังจากที่มีการตรวจสอบและสอบสวนกับสมาชิกของสมาพันธ์ข้าวของกัมพูชาทุกแห่งที่ส่งออกข้าวไปยังประเทศจีนและก็ได้ประสานกับบริษัทตรวจสอบคุณภาพการส่งออกของจีนแล้วปรากฏว่าสมาพันธ์ข้าวของกัมพูชาขอชี้แจงว่าบรรจุภัณฑ์ที่มีลักษณะคล้ายคลึงกับธงชาติไทยดังกล่าวนั้นไม่ได้ถูกพิมพ์หรือผลิตในประเทศของกัมพูชาแต่อย่างใดแต่โดยทั่วไปแล้วเนี่ยข้าวที่ส่งออกจากกัมพูชาไปยังประเทศจีนจะเป็นข้าวที่บรรจุถุงขนาด 25 กิโลกรัมและ 50 กิโลกรัมแทบทั้งหมดดังนั้นข้อมูลข้างต้นจากสมาพันธ์ข้าวของกัมพูชาขอปฏิเสธว่าไม่มีส่วนรู้เห็นหรือเกี่ยวข้องใดๆเกี่ยวกับบรรจุภัณฑ์ที่มีลักษณะคล้ายธงชาติไทยแล้วก็ขอยืนยันว่าประเทศกัมพูชาให้ความเคารพอย่างเคร่งครัดต่อกฎหมายเครื่องหมายการค้าแล้วก็ต่อต้านการกระทำที่เป็นการละเมิดการแข่งขันอย่างไม่เป็นธรรมรวมถึงการใช้สัญลักษณ์ที่คล้ายคลึงหรือเหมือนกับธงชาติของประเทศต่างๆทั่วโลกนั่นก็คือคำกล่าวอ้างของทางสมาพันธ์ข้าวของกัมพูชานะครับได้ปฏิเสธในเรื่องนี้ไปแต่ผมมีความรู้สึกถ้ามองในมุมของนักทำกราฟิกนะครับโดยทั่วไปผมคนหนึ่งที่เป็นคนที่ทำกราฟิกนะครับอันนี้ผมจะอธิบายให้กับเพื่อนๆได้พอเข้าใจพอสังเขปกันแล้วกันนะคือ ถ้าเป็นของประเทศไทยนะครับ อันนี้เราพูดถึงในแง่ของมุมของคนไทยก่อน ถ้าเป็นของประเทศไทยจริงๆนะ ผมบอกเลยนะ ถ้าเป็นของประเทศไทยจริงๆเนี่ย ไทยเราจะไม่ทำแบบนี้ครับ 1 ตัวอักษรหรือว่าฟอนต์นะครับ จะไม่เป็นแบบนี้อย่างแน่นอน ฟอนต์เนี่ยจะต้องไปหาฟอนต์กราฟิกสวยๆนะครับ มาใส่บนถุงข้าวที่จะส่งออกไปยังต่างประเทศแน่นอน อันนี้อันดับแรกเลยนะครับ อันเนี้ยคือตัวฟอนต์เนี่ยมันไม่ใช่ตัวฟอนต์ที่ไทยเราจะใช้ครับ และธงชาติผมเคยอธิบายกับเพื่อนๆไปแล้วนะครับว่าธงชาติไตรรงค์ของเราเนี่ยแถบสีแดงและขาวจะต้องเท่ากันครับ แต่สีน้ำเงินจะใหญ่กว่าอาจจะประมาณเท่าตัวหรือครึ่งเท่าหรือ 1.5 เท่านั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นอันเนี้ยไม่ใช่ผลิตภัณฑ์ของประเทศไทยหรือของคนไทยอย่างแน่นอนนะครับอันนี้เป็นประเด็นที่1ทีเนี้ยผมก็เลยค้นนะครับให้ลึกมากยิ่งขึ้นว่าเอ๊ะมันมีอะไรเป็นจุดสังเกตที่น่าสนใจบ้างหรือเปล่านะ ปรากฏว่านะครับถุงที่เห็นเนี่ยมันมีตราสัญลักษณ์สีเขียวๆในวงกลมนะครับ มีรูปต้นไม้หรือว่ารวงข้าวอยู่ภายใน แล้วก็มีสัญลักษณ์ตัวอักษร GI เนี่ยนะครับ ซึ่งเป็นเครื่องหมายรับรองแหล่งกำเนิดทางภูมิศาสตร์นะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยผลิตภัณฑ์นี้จากสัญลักษณ์นี้นะครับ อันนี้ต้องค้นอีกทีหนึ่งเพื่อนๆจากที่ผมหาสัญลักษณ์สีเขียวนะครับ ที่มีปรากฏอยู่บนซองของปรากฏอยู่บนกระสอบข้าว 5 กิโลนะครับ ที่มีอยู่ที่ประเทศจีนตามที่เป็นข่าวเนี่ย จริงๆสัญลักษณ์นี้คือสัญลักษณ์การรับรอง คุณภาพของข้าวนะครับ แต่พยายามค้นหาใน Google แล้วมีสัญลักษณ์ที่ใช้แบบนี้น้อยมากๆนะครับเผลอๆมีใครเอาไปปลอมแปลงด้วยหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจนะ เพราะว่าผมพยายามหา สัญลักษณ์นี้แล้วเนี่ยไม่มีสามารถบอกได้อย่างชัดเจนว่ามันคือสัญลักษณ์อะไรมีส่วนที่คล้ายคลึงกันมากที่สุดก็คือตัวนี้นะครับ เพื่อนๆเห็นหรือเปล่าเอ่ยเนี่ยคือตัวนี้นะครับ ซึ่งเขาบอกว่าก็เป็นสัญลักษณ์มาจากการตรวจสอบคุณภาพของข้าวนั่นเองนะ จากที่ได้ดูไปแล้วเรียบร้อยนะครับ ซึ่งเอาจริงๆนะครับ ตามที่ผมเข้าใจเนี่ยสัญลักษณ์นี้เนี่ยไม่ค่อยใช้ในประเทศไทยนะเผลอๆไม่มีด้วยซ้ำไปหรือเปล่าเพราะพยายามค้นหาแล้วเนี่ยรายละเอียดนี้ไม่มีให้เห็นอย่างชัดเจนนะ เพราะฉะนั้นแล้วสรุปนะครับ กระสอบข้าวกระสอบนี้ที่เราเห็นมาเป็นข่าวนี้นะครับ ปรากฏว่าเป็นกระสอบข้าวที่เป็นข้าวปลอมครับ เอาตามตรงนะ คือผมสามารถที่จะวิเคราะห์ได้2แนวทางก็คือว่า1แหละเป็นข้าวปลอม ปลอมมาจากใครก็แล้วแต่นะครับ ที่ทำขึ้นมาเพื่อปลอมนะครับสำหรับการขายเพราะว่าทางเขมรเองเนี่ยเขาก็ยืนยันแล้วว่าถ้าส่งออกไปทางจีนนะครับ ก็จะใช้ กระสอบข้าวสารเนี่ยน้ำหนักประมาณ 25 กิโลกรัมถึง 50 กิโลกรัมในการที่จะส่งออกไปเพราะฉะนั้นขนาดถุง 5 กิโลกรัมเนี่ยไม่มีนะครับอันนี้เขายืนยันแล้วทางประเทศไทยเองเนี่ยเราสามารถบอกได้เต็มปากว่าถุงนี้ไม่ใช่ของไทยอย่างแน่นอนเพราะถ้าเป็นของไทยเราก็ไม่ควรบอกว่าเป็นข้าวหอมมะลิจากเขมรหรือว่าเป็น product ของเขมรนั่นเองเนาะอันนี้สรุปได้โดยง่ายๆเลยนะครับเพราะฉะนั้นแล้วอีกหนทางหนึ่งก็คือว่าเขมรเนี่ยมีการสอดไส้หรือเปล่าจากผู้ผลิตใครบางคนหรืออาจจะมีจีนเทาบางกลุ่มที่ปลอมแปลงข้าวนี้ขึ้นมาเพื่อที่จะส่งขายในประเทศของตัวเองนะครับมี2หนทางก็คืออาจจะเป็นกัมพูชาปลอมแปลงเข้าไปเองหรือว่าเป็นประเทศจีนนี่แหละนะครับที่ปลอมแปลงข้าวเหล่านี้เข้าสู่ประเทศของตัวเองเพื่อที่จะเอาไปขายส่วนเอาไปขายอาจจะ25กิโลหรือ50กิโลเนี่ยมันอาจจะขายยากนิดนึงนะครับก็เลยใช้วิธีการว่าสัก5กิโล3กิโล5กิโลเนี่ยอาจจะขายง่ายมากยิ่งขึ้นก็เป็นไปได้นะครับอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับที่เป็นข่าวคราวอยู่ณเวลานี้แล้วก็อยากเอามาให้กับเพื่อนๆได้รับชมความคืบหน้าของเรื่องนี้เราจะได้คลายใจว่าสรุปแล้วมันเป็นอย่างไรนะครับเอาล่ะเพื่อนๆมีความคิดเห็นเป็นอย่างไรบ้างนะครับกับเรื่องนี้อยากให้เพื่อนๆได้ลองวิเคราะห์วิพากษ์วิจารณ์กันเข้ามาดูในช่องคอมเมนต์ภายใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับเพื่อนๆผมขอฝากช่อง YouTube อีกช่องหนึ่งเมืองไทยสบายมากนะครับที่เป็นช่องเกี่ยวกับในเรื่องของคอมเมนต์ของชาวต่างชาติที่เขาจะพูดถึงไทยไม่ว่าจะเป็นเรื่องใดๆก็ตามหากมันเป็นเรื่องที่น่าสนใจเราจะเอามาให้กับเพื่อนๆได้รับชมกันนะครับสำหรับคลิปนี้หมดเวลาลงแต่เพียงเท่านี้แล้วอย่าลืมเพื่อนๆดูโฆษณาและดูเพจให้ผมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ